เข้าเลยใช่ไหม ว่าไงครับว่าไงพร้อมไหมวันนี้ ตื่นยังมึงเนี่ย
ตรงมันเบี้ยว
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้ แล้วไงต่อบรรยากาศก่อนสตาร์ทครับผม ว่าไงครับพยุทธ์วันนี้ สถิติเอาไงเท่าไหร่ดีวันนี้
ไปเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะ
เหมือนเดิม
เฮ้ยไปเรื่อยๆมันเหนื่อยนะต้องคอยเรื่อยอยู่เนี่ย
เรื่อย
ตอนนี้เราขยับ ตอนนี้เรากำลังขยับขยื่นบล็อกกันยังไม่ได้สตาร์ทครับ ครับแค่ขยับไปก่อนสตาร์ทหน่อยหนึ่ง
คนเยอะมาก
เขากันบล็อกไว้ห่างๆไงเวลาเขาก่อนสตาร์ทเขาก็ปล่อยให้ขยับเข้าไปใกล้ๆ
ทิ้งไปแล้ว
อะไรผู้นำเข้าแล้ว10 โลมึงเห็นปะล่ะ
พ่อบ้าอะไร
เราต้องมากับเพื่อนๆนะไม่งั้นอายุธไปแล้ว ใช่ไหมยุทธ ถ้าไม่ติดว่ามากับไอ้คิมอายุธออกตัวไปแล้วป่านนี้เขาไทยแล้วเนี่ย ไม่ใช่
แกจะไปเป็นผู้นำเขาไง
ไม่ไหวว่ะ ออกตัวครับเริ่มสตาร์ท ไปเร็ว สู้ๆว่าไงครับแม่เอาไงดีวันนี้
วันนี้เราเดินก็เพจ12อ่ะ
ไปครับไป อ๋อเดี๋ยวดูสิรองเท้ากูเก่งแม่ซื้อให้ไปหน่อยเร็ว
แต่พี่แข็งแรงอยู่นะ เห็นพี่กับมินนี่นี่โอ้โหวิ่งเล่น
ข้างหน้ามีน้ำนะข้างหน้ามีน้ำ
วิ่งไปหน่อยวิ่งเล่นกันได้ทุกวันเลยอ่ะ มินนี่อ่ะ
นี่กูซ้อมวิ่งถอยหลังมาจากเขาคอแล้ว
ป๊าป้าอยู่ข้างหลังเหรอ
อยู่ข้างหลัง ก็ประมาณสักไม่เกิน20 เมตรมาเห็นอยู่นะ
เปิดเบียร์เดินกินดีกว่าครับ โอ้คนเยอะจัง
Are you okay? Okay. <laughs> อ้าว Are you okay? นี่กูเดินรออยู่เนี่ย กูเดินรอมึงอยู่เนี่ยมาเร็วๆแค่นี้เอง การวิ่ง คันที่ห้าเขามีแต่ cut off 5 กิโล อีกกี่ทีไม่รู้อ่ะคอนเทนต์ของเราคือวันนี้วิ่งหนี cut off โอเคไหม นี่คือการวิ่งหนี cut off ของเรา
ไอ้สองคนข้างหน้าเออเอาไงเนี่ย เฮ้ยไหวนี่ไง จะไม่มีเหงื่อ
ไป let's go นี่ไง คอนเทนต์ของเราคือวิ่งหนี cut off ครับ วันนี้ เอายุทธ เออ เอายุทธเร็ว แวะกินเบียร์